วันนี้พามาชมต้นสาเกนะคะ ต้นสาเกที่ปลูกไว้อายุได้3 ปีย่างเข้าปีที่4แล้ว ปรากฏว่ามีผลแล้วค่ะ สาเกต้นนี้ก็คือสาเกพันธุ์ข้าวเหนียวค่ะ พันธุ์ข้าวเหนียวเวลาเอาไปทำขนมหวานของหวาน สาเกเชื่อมจะอร่อยเหนียวนุ่มนะคะ ผลแรกของต้นค่ะ ผลเล็กๆที่ปลายยอดค่ะ ตอนนี้ยังไม่ใหญ่นะคะ ต้นสาเกออกผลได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นสาเกค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ผลตัวผู้นะคะ ลักษณะผลตัวผู้ของสาเกจะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้จะไม่ติดผลนะคะ พอ ผลตรงนี้ ใหญ่แล้วก็จะร่วงโรยนะคะ เห็นไหมคะ สังเกตว่าก้านเริ่มเหลืองแล้ว อีกหน่อยก็จะหล่นนะคะ อันนี้ก็คือไม่ติดผลค่ะ เป็นผลของตัวผู้ของสาเกค่ะ สาเกก็จะออกตาม มุมยอดนะคะ ก็จะแทงออกตามยอด ถ้ามียอดเยอะสาเกก็อาจจะมีผลเยอะค่ะ แต่ว่าต้นนี้ก็ได้1ผลแล้วค่ะ1ผลแล้ว อยู่ตรงปลายนู่นค่ะ ผลเหมือน ขนุนเลยค่ะ แต่ว่าจะไม่ลูกใหญ่เท่าขนุน จะเป็นลูกกลมๆนะคะ ลูกกลมๆเท่าลูกส้มโอนี่แหละค่ะ นำไปทำของหวานนำไปเชื่อมจะอร่อยมากๆค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้เชื่อมสักที เดี๋ยวจะรอดูผลใหญ่ จะนำไปเชื่อมดูนะคะว่าอร่อยเหมือนที่ คนพูดกันมาหรือเปล่านะคะ ต้นสาเกค่ะ ปลูกไว้ริมรั้วนะคะ ซื้อต้นพันธุ์มาประมาณต้นละ100 บาทค่ะ กิ่งไม่ใหญ่นะคะ กิ่งเท่ากิ่งนี้นะคะ กิ่งเท่ากิ่งนี้แหละค่ะ ที่ชำไว้นะคะ ก็เลยลองมาปลูกดู ก็ยังไม่ตายค่ะ